ทอง
สามอันบนนะให้เลือกสักอันหนึ่ง
อันกลางอันกลางชอบทรงอันกลาง
ไอตัวกลางมัน
หรืออันกลางเราเคยดูแล้ววะ
มันคนละอันกันมันคนละเพลงกัน
เที่ยงทวง
เฮ้ย
ดูดูทั้งสามอันเลยได้ไหม
อันแรกดู
ไป
ไม่อะ
เออมันเต้นหลายเพลงอยู่กูเพิ่งรู้ว่ามันดังอ่ะ
มาเพลงใหม่แล้วเหรอ
<chuckles> หลับตาด้วย
<laughs> เข้าถึงไงเข้าถึงเพลงไง
<laughs> นี่ไง
แต่ไม่รู้ว่าช่อง
กูชอบทำนองเพลงเดิมมากกว่าวะ
ไม่รู้ว่าช่องหลักมันชื่อช่องอะไรอันนี้ช่องก๊อป
นี่ไม่เท่เลยนี่เพลงนี้ไม่เท่ว่ะไม่ค่อยเฟี้ยว
ชอบทำนองเพลงเดิมมากกว่า
เพลงนี้เฉย
นี่เฉยๆอะ
ขอดูเพลงเดิมนะ
เพลงเดิมไม่รู้อันไหน
<chuckles>
อันนี้อันนึงอันนี้เผื่อชอบอันนี้จีนหน่อยอันนี้จะเอเชียเอเชียหน่อย
อันนี้ พ่อเป็นชางชี่เหรอ <laughs>
<laughs>
นั่นมันน่ารักนะว่ะมันก็นั่งให้ให้มันทำเนาะ
แขนหักไปแล้วนะเว้ยตอนเนี้ย
ๆโอ้โห <chuckles>
ไข่แม่งจับ
<chuckles>
ทำ
เรื่องมันน่ารักนะ
<laughs>
ไอ้เหี้ยอยากดูเพลงแรกอ่ะ
เหี้ยมัน เพลงแรกมัน ต้องหาเลย
มันชื่อว่าอะไร
นี่ไงสัตว์ว่าใช่
<laughs>
ไม่ใช่ว่ะ
ไม่ใช่
โอ้โห
แล้วทำไมมันต้องหลับตาวะเวลาทำแบบนี้
แม่งแม่งเวฟแม่งเวฟไอ้สัตว์
อืม
แม่งเวฟ
เออใช่อยู่ <chuckles>
ทำไมมันต้องหลับตาวะ
มันพิมพ์ไงมันพิมพ์
เออมันเพลินเนี่ยมันอาจจะเพลินนะเว้ยแบบว่า
มันง่วงมันง่วง
ขยับ
มันนวดแขนเลยอ่ะ
เฮ้ย
เออ
เฮ้ยนี่หลายอันเลยเหรอวะ
แม่ลองทำอย่างนี้กับแฮกเกอร์บ้างเนี่ย
<chuckles> นี่กูรู้เลยคนจีนทำไอ้สัตว์
ที่เพลงแรกคืออันไหนวะ นี่ยังไม่ได้มีอันเดียวนะมีเยอะด้วยนะ
เหมียวเหมียว
มาเตรียมตัว
เมื่อคืนกูได้ยินเหมือนว่าแมวข้างบ้านมากัดมึงอ่ะ
ต้องฟังปะ
เออแม่งมันแซมแลมว่ะเฮียนี่
แหลม
เอานี่ไป
อุ้ย
มันจะไม่กวนมึงอีกแล้ว
เฮ้ย เฮ้ย
ใจเย็นๆใจเย็นๆเฮ้ยเฮ้ยเหมียวเหมียว เมื่อคืนกูได้ยินเหมือนว่าแมว
มันเห็น
<laughs> ไอ้เหี้ยกลัวกลัว
ข้างบ้านมากัดมึงอ่ะ เออแม่งมันแซมแลมว่ะ
ไม่กลัว กลัวทำร้ายตัวเอง
เฮีย
ไอ้เหี้ยกลัว
นี่ เอานี่ไป มันจะไม่กวนมึงอีกแล้ว
โต๊ะหินโต๊ะหินเหมือนบ้านผมเลยปะ
ใจเย็นๆใจเย็นๆเฮ้ยเฮ้ยเหมียวเหมียว
ใจเย็นๆ
เมื่อคืนกูได้ยินเหมือนว่าแมว
ก็ไม้ ไม้หินอ่อนมันก็ต้องหน้าตาอย่างเงี้ยทั้งนั้นแหละ
เอออะไรอะไรนี่อะไรเนี่ย
เฮ้ยน่ารักน่ารัก
อันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ไม่ใช่คลิปผมนะ
ผู้ชายนี่
ใช่
มึงดูจากไหนเนี่ย
มัน skip มัน
ที่ใครเนี่ย
skip มาจากไอคลิปแมวนั่นเปล่า
เอ้าไม่ดิก็ก็กดตอบตอบมาเรื่อย
เออเนี่ย ใช่เหรอ
อะไรอะ <chuckles> ไอ้เหี้ยมันโกรธ
มันไม่ได้โกรธหรอก
มันโกรธไอ้เหี้ยดูดิ
มันซีจี
ๆมือมันมือมันอยู่ตรงสวิตช์
มันซีจีเอา
ไอ้เหี้ยคุณมันเบื่อขนาดนั้นเลยเหรอไอ้สัตว์
เฮ้ยเอาไปแก้วเกมนี้อีกแล้ว เฮ้ย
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 เกิดอะไรขึ้นครับ
นั่น
โอ้โ
เอ้า
เอ้า
ห
เดี๋ยวเดี๋ยว
เกิดเหี้ยอะไรขึ้นบ้างวะ
โอ้โห
โอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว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 โกโกเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรอ่ะ
จุดโทษพ่อ
เอ้า
ไอ้เหี้ยเละเทะแล้วเกมไอ้สัตว์
อันนี้คือเกมที่เสร็จแล้วจริงเหรอ
เออเกมที่เสร็จแล้วอะ
จุดโทษพ่อมึงไงสัตว์
ไอ้เหี้ยยิงตรงนั้นให้กูเข้าเถอะ
<laughs>
ไอ้เหี้ยเกมเหี้ยอะไรเนี่ย
ไอ้เกมอย่างเอ๋อไอ้สัตว์
เอาเอาเอา
อะไร
คืออะไรอ่ะ
ไม่รู้เหมือนเอานี่ใส่หัวแล้วมันจะหันตาม
เอามันบีบเปล่ามันบีบเปล่า
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs> เออมันบีบไง
คืออะไรไม่เข้าใจ
ไม้แขวนเสื้อป่ะ
ดูให้ดูดูดีๆนะดูดีๆเออ
อ๋อคือหัวหัวมันจะหันไปทางนี่อ่ะไอ้ที่มันเป็นนี่กั้นออกมา
ไม่น่า
<laughs> ดูให้
น่ากลัวน่ากลัว
ใช่
ให้ดูอีกรอบหนึ่งให้ดูอีกรอบหนึ่งนะ
ว่าแบบ
ให้ดูอีกรอบหนึ่งนะ
ไม่เข้าใจอ่ะ
เนี่ย
ดูไอ้สองคนนี้ไว้นะ
หัวหัวหัวมันจะหันไปทางด้านที่มีเกี่ยวอ่ะ
ไอ้เหี้ยมันจะดูดปากกัน
มันใช่ที่ไหนล่ะ
ดูดิดูอ่ะดูดีๆอ่ะดูดูดีๆนะ
เนี่ยหัวหันไปทางที่มีเกี่ยว
ไม่ใช่มึงโฟกัสผิดที่ไอ้เหี้ย
<chuckles>
โอ้
เฮ้ยอยากกิน
ไอ้ฟองดูไง
เฮ้ยเฮ้ยโธ
เฮ้ย
่
เฮ้ย
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยเหยียดไอ้เหี้ยเหยียดไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยมึงมึงจิ้มผิด
ไอ้ใจไอ้เหี้ย
มึง
เฮ้ย กีสกรีน
อะไรวะน่ะ เฮ้ย
<chuckles>
ไอ้เหี้ยทำ
ไอ้เหี้ยมันแอบมาไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยมันทำงาน
<laughs>
ก็เต็มที่ชีวิตแล้วกัน <chuckles>
ไอ้เหี้ยมันขึงกินตะกินเลยเหรอ
เนี่ย work from home ไอ้สัส
บ้ามันบ้า
ไม่พอว่ะ
เฮ้ย
เอ้ย กลัวไหม
โอ้โห
เฮ้ย
โอ้ยที่กลายเป็นเศษกระจกเลย
อุ้ย ทำไมแกะอย่างนั้นวะ
เปิดไอ้พวกนี้มันต้องเปิดบนโต๊ะป่ะวะ
อืม
แต่อันนี้คือตั้งใจนะเว้ยไม่งั้นมึงจะถ่ายคลิปแบบนี้เหรอ
เออ
First ไง first first แกะกล่องแกะกล่อง unbox
อะไรอยู่ในกล่อง
Стоимость, дан...
unbox ไหม ล่ะมึงไอ้สัส
Стоимость данного изделия полторы тысячи рублей.
อิน
เอ้ยที่ล็อกพวงมาลัยเว้ย
Устанавливается оно довольно просто, буквально за две секунды.
กันขโมยกันขโมยอ่ะ
Устанавливаю вал, в дальнейшем препятствуя его вращению.
เอ อ
เพราะว่ามันจะติดตรงนี้ ขโมยเดินมาว่าไงเรียบร้
นี
เอ้า
อ่ย
พลาสติกไอ้สัตว์
Стоимость данного изделия полторы тысячи рублей.
พัง <chuckles>
Устанавливается оно довольно
ไอ้เหี้ยเอ้ยความ
เออถ้ามันจะขโมยมันก็ต้องทำอย่างนี้
просто.
มัน
แหละ
ไอ้เหี้ยเอ้ยความคงทน
กันขโมย
เออ
ยี่ จี ที เอ สัตว์
ไอ้เหี้ยมึงขับมาคุยกันเงี้ยเหรอโอ้โห
ไอ้เหี้ยมันมีชีวิตรอดได้ยังไงวะ
ไปเอาบอลลูนมาจากไหนวะ
ไอ้เหี้ยแม่งขับเรือเหาะมาคุยกันงี้เลยเหรอ
ไอ้สัตว์
เบบี
ไอ้เหี้ยเพื่อนมันไม่เห็นเหรอวะ
<laughs> เข้า cutscene เหรอวะไอ้สัส
อืม
อุ้ย
นี่ไง
เอา
เออมันแย่ง
ไอ้เหี้ยมึงช่วยเขาก่อนไอ้สัตว์เอ้ย
ไอ้กล้องหมุน
ก็มันนึกว่า
เอา
มันนึกว่าผัวเขาไอ้เหี้ยเดี๋ยวเศร้ามัน
ไอ้เหี้ยมันอกหักไอ้สัสไอ้เหี้ยมึงหันไปดูอีกทีนึงก่อนมึงอย่าเพิ่งเดินออกไป
<chuckles>
แม่ง
คนเดิน
ไอ้เหี้ยมัน
ถอยอ่ะ
ติด
ดีฟมันดีฟ
ไอ้เหี้ยแม่งถอยไอ้คนนี้กูเคยเห็นอยู่
เอ้ยชอบชอบชอบไอ้นี่สอนฉีดน้ำหอมดีด้วย
เฮ้ย
อืม
เฮ้ย
เรียบร้อยเหี้ยตายไอ้สัตว์
อืม
ไอ้เหี้ยมึงฉีดเยอะไง
ไอ้เหี้ยเจสันนั่นน่ะเมื่อกี้เนี่ย
น้ำหอม
ก็ใช่อะดิ
ไอ้เหี้ยน้ำหอมมันไม่ติดไฟไอ้สัส
ไอ้เหี้ยมัน
ติดมันมีแอลกอฮอล์
เออเฮ้ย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 
เฮ้ย
เฮ้ยอย่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
อย่าอย่าเอ้ยจังไร
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
สัตว์
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
รูปอะไรรูปอะไร
เออ
มีเติมไหมมีเติมไหม
<chuckles>
นี่คืออันนี้คือไอเนี่ยไอติมหรืออะไรกาแฟ
เฮ้ย เฮ้ย
อะไรรูป
เฮ้ย
เหี้ยอะไร
อะไรอ่ะ
โจโจ้
อืม
ตัวละครในโจโจ้
โอ้ย
ไมออกซี่เนี่ยนะ
เอ้ยมันโผล่มาได้ไงวะ
<chuckles> บูจาราตี้อะ
เออมันทำได้ไงวะเจ๋ง
เออ
ซี จี ป่ะวะ
มันตอนย้อนเวลาวะ <chuckles>
เออน่าจะทำแลบป่ะ
เฮ้ย
เออมันมันย้อนมัน reverse
เทเน็ตเทเน็ตเนี่ย
อ๋อ
มันย้อนเอนโทรปีไง
นี่ไงดูดิมันจุ่มแล้วขึ้นมาไม่ไม่เห็นเปื้อนช้อนดูดิ
อาริเบเดรุจิ ซอสเซจ
<laughs>
ซอสเซจ
ไอ้เหี้ยพวกปวดโรงเรียนนะซ่า
อันนี้มัน นี่แล้วไง พักอยู่ไง
ไอ้เหี้ยพวกปวดโรงเรียน
เดี๋ยวกูก็เอาแอปเปิลไปจิ้มแขนแม่งเลยไอ้สัส
เอ้ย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 
อย่าอย่าเหยียด
<chuckles>
เหยียดเหยียด
สิว
เหยียด เหยียด
ไม่ใช่ฟองดู
<chuckles>
อืม
โอ้สั่นไม่มีเสียงอีกโอ้โ
นั่น
อุ๊ย
ธ
อืม
โอ้
อื้อฮือ
<laughs>
เฮ้ย นี่หลบได้
ไอ้เหี้ยโธ่
นี่
แบดเดย์พ่อมึง
ดูดิเหรียญตกตรงนี้แล้วยังโดนกระดิ่งตกใส่หัวอีก
หาดูที่ไหนวะเนี่ย
อืม <chuckles> แล้วใครหลบได้ <chuckles>
ไม่มี
หลบไม่ได้
เอานี้ไปแล้ว
ไอ้แว่นหลบได้เมื่อกี้เนี้ย
ดูตอนหลังดิ มันหลบประตูไม่ได้
ไอ้แว่นหลบได
ประตูมัน้ทับหัวมันไง
เฮ้ย
เฮ้ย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 
นี่นี่นี่
เพื่อเหี้ยอะไรวะไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยไม่มีใครไม่มีใครเห็นด้วยนะมันจะทำทำไมวะน่ะ
มันมีกล้องนี่ไง
ทำเพื่ออะไรวะ
นั่นแหละนั่นแหละ
ไม่ว่าง
พ่อเป็น Step Up ไป
เต้นปิ้งทำเหี้ยเหล็กหนึ่งโล
อ่าตอบเข้าไปสิ
กับขนนกหนึ่งโลอะไรหนักกว่าก็เท่ากันไง
เอาตัว เอ็ม ออกก่อนดิ เออ
<chuckles> เอาจากโมบาย
Got a question for you. What's heavier,
เออ
a kilogram of steel or a kilogram of feathers?
โคตรชอบสำเนียงเลย
Kilogram of steel
ก็เท่ากันไงหนึ่งโลกับขนนกหนึ่งโล
ไปต่อ
เท่ากันนะ
It's a kilogram of steel because steel
เท่ากันเนี่ย
<chuckles>
is heavier than feathers.
<laughs>
<chuckles> ดูมือ <chuckles>
They're both a kilogram.
But steel's heavier than feathers.
I know, but they're both a kilogram.
I know
What?
ไอ้ไอ้เหี้ยมันงงเองไอ้สัตว์
It doesn't prove anything. Steel's heavier than feathers.
I know, but look, they're both a kilogram, right? So they're the same.
I wouldn't want to look at the size of this.
ชอบ สำเนียงว่ะ
That's cheating.
No, they're the same weight.
No, then it's a kilogram.
ที่จะไป หาว่าคนนกโกง
But steel's heavier than feathers.
รายการคนโง่เหรอเนี่ย
Paul gonna tell them.
They're right.
<chuckles>
They're both a kilogram.
Oh no, no you are not.
What is it you don't get?
ไม่เชื่อไม่เชื่อ
I'm joking.
Are you alright?
Don't get it.
It's all right.
Hey, don't worry about it.
ยังต้องนอนสักตื่นหนึ่งคนนี้
About it 'bout it.
นี่รายการคนโง่น่ะ
มีใครส่ง
อือ
ในการคนเก่งอ่าดื่มน้ำดื่มน้ำหน่อยอยากกินนักเก็ตป่ะ
Hey, uh huh.
เฮ้ยอย่าจังไรอย่าจังไร
Yeah, I'm a bad boy doing good things. Got a
มันไม่ก้มมาดื่มตรงนี้หรอกไกลไป
ไม่ถึง
Hey,
เฮ้ย
เฮ้ย spoil ปะเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยตัวเอง
ไอ้เหี้ยเหมือนซะด้วย
มันหักด้วยนะน่ะ
หักดีถึงเหมือน เอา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 
เอา
โอ้โห
ให้ดูว่า
ในชีวิตจริงไม่สามารถเนี่ย
ไอ้เหี้ยแม่งร่วงเลย
Guys are gonna, guys are gonna be late. Take me to church.
เฮ้ย
Guys are gonna be late. Take me to church. Take me to church. Guys are gonna be late.
เขาไม่ได้ขอเพลงไอ้สัส
เพลงเหี้ยอะไรวะ
Take me to church
เอาเอาเอา
เหี้ยอะไรของเขาเนี่ย
บ้า
ไม่ work เหรอ
ไม่ work ผ่านไปก่อน
เฮ้ยกีกี้ว่ะ
วิกกี้ do you love จุดจุด
อุ้ย
นี่เรียบร้อยไป
เหี้ยอะไรวะเนี่ย
ลงมาเดี๋ยวนี้ลงมาเดี๋ยวนี้
ลงมา
ลงมาเดี๋ยวนี้
มันจะจับเขาทำไม
มันห้ามจอดหรือเปล่า
มันอันตรายไงมันปล่อยรถไหลแล้วไม่อยู่บนรถอะ
เย้
เหี้ยอุตส่าห์ เต้น
Take me to church
ครับผม
พี่ล้างกระจกไหมคะ
ล้างก็ได้ครับ
อ่ายี่สิบบาท
เฮ้ย
ไหนดูดิ ฟังเสียงหน่อยดิเอ้ยโธ่
เอ้ยล้างกระจก
เคยดูเคยดูอยู่ ใส่เพลงไปวะ
เหี้ยตาลอยเลย
ครับผม
พี่ล้างกระจกไหมคะ
ล้างก็ได้ครับ
อ่า
ตาลอย
เฮ้ยเฮ้ยมันร้องมันร้อง
เนี่ยเหรอวะ